แจกสูตรสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็งมา 100 กรัมหรือว่าประมาณ 8 ลูกนะครับ หลังจากนั้นเทสตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นหรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่นะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ การที่เราใส่นมนี้เพื่อเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชาหรือว่า 1 ฉึกนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ตักน้ำแข็งมาให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ 40 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับทุกคน สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้นะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่งแก้วนะครับ ราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราดข้างแก้วให้ฉ่ำๆนะครับ ราดไป 30 ml นะครับ แล้วก็แกว่งหรือว่าสะบัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดลายของแก้วสวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเทเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆเลยครับเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ สมูทละมุนมากๆเลยครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ เข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ สีสวยเข้มข้นหอมมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาผ่าสตรอเบอรี่นะครับ ผ่าสตรอเบอรี่เป็นสี่ซีกนะครับ เตรียมไว้ตกแต่งแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็วางลงไปเลยนะครับ สีสวยน่ากินเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน วางลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติอีกทีนึงนะครับ ราดลงไปประมาณ 30 ml อีกทีหนึ่งนะครับ ราดข้างบนให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ละมุนหยดย้อยน่ากินมากๆเลยครับทุกคน บอกได้เลยว่าสูตรนี้เข้มข้นมากๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้น สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน